สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเจอกับทิปอีกเช่นเคยนะคะกับ โปรเน็ต AIS ที่มีความเร็วเน็ตที่ไม่ลดสปีดไม่จำกัดปริมาณสำหรับซิมใหม่และก็ซิมเก่านะคะมาวันนี้นะคะทิปจะมารีวิวโปรเน็ต AIS แบบราย 1 วันนะคะที่มีความเร็วเน็ตอยู่ที่ 6 เมกนะคะราคา 45 บาทต่อครั้งต่อ 1 วันซึ่งคุณผู้ชมได้ยินไม่ผิดนะคะสามารถสมัครได้ทั้งซิมใหม่และก็ซิมเก่าเลยลืมไปได้เลยนะคะกับคำว่าเบอร์ที่เปิดก่อนวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2562 หรือเบอร์ที่เปิดเบอร์หลังวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2562 ไม่ต้องไปจำอีกแล้วนะคะเพราะว่าทาง AIS นะคะได้ปลดล็อกให้ซิมใหม่นะคะที่เปิดเบอร์หลังวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2562 มีโอกาสได้สมัครโปรเน็ตแบบรายวันรายสัปดาห์และก็แบบรายเดือนนะคะสามารถสมัครกับเขาได้แล้วจ้าแถมยังมีราคาถูกอีกด้วยดีใจกับคุณผู้ชมลูกค้าใหม่ AIS ด้วยนะคะที่มีโอกาสได้ใช้เน็ตที่ไม่ลดสปีดไม่จำกัดปริมาณในแบบรายวันรายสัปดาห์และก็รายเดือนกับเขาสักทีนะคะเอาใจลูกค้าใหม่สุดๆไปเลยมาค่ะเรามาดูเงื่อนไขกันก่อนเลยนะคะเงื่อนไขมี 2 ข้อเท่านั้นนะคะและก็ต้องเข้าเงื่อนไขทั้ง 2 ข้อนะคะเราจึงจะสมัครโปรเน็ตนี้ได้เงื่อนไขที่ 1 นะคะจะต้องเป็นซิมแบบเติมเงินเท่านั้นนะคะและก็เงื่อนไขที่ 2 นะคะสมัครได้ทั้งซิมเก่าและก็ซิมใหม่เลยซึ่งเมื่อก่อนนะคะโปรเน็ตแบบรายวันแบบรายสัปดาห์และก็แบบรายเดือนนะคะจะไม่มีโอกาสให้ซิมใหม่ได้สมัครนะคะซึ่งเมื่อก่อนจะสมัครได้เฉพาะเบอร์นะคะที่เปิดเบอร์ก่อนวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2562 เท่านั้นนะคะแต่ณปัจจุบันนี้นะคะสามารถสมัครได้ทั้งซิมเก่าและก็ซิมใหม่เลยไม่มีข้อจำกัดนะคะว่าเราเปิดเบอร์หลังวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2562 จะสมัครไม่ได้สมัครได้เหมือนกันนะคะต่อมาเรามาดูรายละเอียดกันต่อนะคะความเร็วเน็ตที่เราจะได้ใช้นะคะจะอยู่ที่ 6 เมกต่อวินาทีนะคะและจะไม่ลดสปีดลงนะคะจะคงที่อยู่ที่ 6 เมกต่อวินาทีเลยใช้งานได้ต่อเนื่องเล่นเน็ตได้ไม่อั้นไม่จำกัดปริมาณระยะเวลาในการใช้งาน 24 ชั่วโมงนะคะหรือ 1 วันราคารวมภาษีแล้วนะคะจะอยู่ที่ 48 บาท 15 สตางค์นะคะต่อครั้งต่อ 1 วันและก็เป็นการสมัครรายครั้งนะคะไม่มีการต่ออายุอัตโนมัติวิธีในการสมัครนะคะสามารถสมัครด้วยตัวเองได้เลยสมัครกดดอกจัน777ดอกจัน7209ดอกจัน 8 8 1 5 5 สี่เหลี่ยมโทรออกค่ะ จบในส่วนของโปรเน็ตที่ไม่ลดสปีดไม่จำกัดปริมาณของแบบราย 1 วันนะคะ ที่มีความเร็วเน็ต 6 เมกราคา 45 บาทต่อครั้งต่อ 1 วัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกับโปรเน็ต Ais 12call สำหรับซิมใหม่และก็ซิมเก่าแบบรายวันที่มีความเร็วเน็ต 4 เมกกันค่ะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า